ก็เล่นต่อจากคลิปที่แล้วเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมกับเกม Seven Knights Re:BIRTH นั่นเองนะ คลิปนี้เนี่ยผมบอกคนดูไว้ว่าผมจะปั้นตัวละครใครนั่นเองนะฮะ เป็นตัวใหม่ที่หลายคนบอกว่าทำให้พี่แทโอเราเนี่ยตก meta ไปเลยนะคุณผู้ชม อันนี้ภารกิจครับรับไปด้วยแล้วกันจากคลิปที่แล้วแหละก็เล่นต่อเลยอะจริงจังนะฮะอยากปั้นตัวละครใครแล้วเดี๋ยวรับของอย่างอื่นไปก่อนแล้วกันนะครับหมากรุกเซน่าโอ้เปิดเกือบหมดแล้วคุณผู้ชม มีคนดูแนะนำว่าเปิดเวลา2ช่องนะฮะเนี่ยผมก็พยายามเปิดเวลา2ช่องนะคุณผู้ชมคุ้มค่าสุดนะฮะเริ่มเล่นใหม่มันเหนื่อยจัดไอดีไก่ร้านเราได้นะ ร้าน EEEE Store จำหน่ายไอดีไก่ปลาไก่เพชรไก่ตัน และรับฟาร์มหลากหลาย map ใช้บริการใต้คลิปนี้ ใครที่อยากจะฟาร์มเกมแบบ AFK และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยฟาร์ม ขอแนะนำแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะช่วยการฟาร์มสะดวกสบายมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่ง ที่จะสามารถช่วยเราฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดมือถือ ปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ถ้าหากกลัวมือถือแบตเสื่อมเครื่องร้อนเปลืองเน็ตแอป UgPhone ช่วยตรงนี้ได้เจ๋งมาก ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น และจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ MVP นะครับ ราคาจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นนิดหน่อย แต่สเปคที่ได้จะแรงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ 3 เท่าเลยครับ เพิ่มราคานิดหน่อยคุ้มค่ากว่า ลื่นกว่า ใครสนใจแอป UgPhone ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเกรดอัศวินอื่นๆก่อนละกันนะคุณผู้ชมโซอีแอเรียลโนโฮโหอัพให้หมดอัพให้หมดเลย เยอะเกิน อัพไปเลย แล้วก็ที่สำคัญครับ เดี๋ยวเราจะมาวิวัฒนาการตัวไคนะฮะ ในคลิปนี้นั่นเอง วิวัฒนาการได้เลยนะ เพราะว่าผมเนี่ยมีของพอแล้วนะครับคุณผู้ชมกับการอัปเกรดตัวนี้ นี่สี่จักรพรรดิไคโคตรเท่วิวัฒน์ไปเลยครับ ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็น 5 ดาวแล้วนะครับคุณผู้ชม ต่อไปก็จะเป็น 6 ดาวนั่นเองนะ แล้วก็เอามันมาอัปเกรดนะฮะ ยัดเข้าไป อันนี้ 10% หาตัวละคร 3 ดาวยัดไปดีกว่านะ นี่ 25% นะฮะ ตีบวกง่ายกว่า วิวัฒน์ไปอีกคุณผู้ชม อีก 1 ขั้นก็จะเป็น 6 ดาวเลย นี่คือ 40 อยู่นะคุณผู้ชม ตัวมันเท่อยู่ในเนี่ยเอาดี บวก 5 นี่คืออัปเกรดแบบพื้นฐานแบบสุดเลยนะฮะ ส่วนอัปเกรดช่องนะครับ เหมือนว่าจะยังอัปเกรดไม่ได้นะ เพราะว่าตัวละครผมเนี่ยไม่พอแล้วนะครับกับการอัปเกรดอาจจะได้ผสมนะครับ เดี๋ยวต้องผสมเอาเนาะ โอเค แล้วก็ผสมนะฮะ เหมือนเดิมผสมไปเลย ดูสิว่าจะได้ของดีไหมฮึบ นิ่งเลยครับ เปิดให้หมดเลย เกลือทั้งหมดนั่นแหละนะคุณผู้ชม ก็จะได้มาเป็น 5 ดาวนะ แล้วก็เอา 5 ดาวมาอัปเกรดต่อนะครับ ตามนั้นจะได้เปิดช่องตัวละครเนาะ ก็ผสมได้แค่นี้ ผสมไปเลย จะได้มาเป็น 6 ดาวนั่นเองนะ จะได้ตัวดีๆไหม ไม่ได้นะฮะ เกลือ พวกนี้ผมมีหมดเลี้ยวนะครับคุณผู้ชม แบ็กโรดยัดเข้าไป ปลดล็อกช่อง ตัวนี้ก็ปลดล็อกช่องนะฮะ เรียบร้อย ปลดครบแล้วนะครับคุณผู้ชมทุกช่องนะฮะ แค่เนี้ยปั้นแบบชิวๆ แล้วก็มาสุ่มมันสักหน่อยละกันนะคุณผู้ชม เพราะว่ามันจะอยู่ในตู้ pick up นั่นเองนะฮะพิก้าเราไม่อยากได้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมลาก่อย ไอตัวนี้ตัวอะไรเอ่ยรินไอตัวนี้คาแม่ ใครมันไม่ได้อยู่ในนี้แหละคุณผู้ชมเอาตัวอะไรใส่ดี ตัวนี้ละกันเนาะส่วนในนี้อ่ะก็ประมาณนี้ไปละกันนะครับ เรียกไป10 รอบ ตัวฟรีเกลือนะฮะตามท้องเรื่องนะคุณผู้ชมแบ็กโรดกับรีนะฮะมาทำไมส่วนเรียก pick up นะครับคุณผู้ชมผมก็มี ruby อยู่ 3,000 ก็สุ่มได้ 3 รอบสุ่มตู้ใครแล้วกันเนาะอยากอัพ C มันนะฮะสัก C2 ก็โอเคแล้วนะครับไม่โลภมากชิวๆเกลือนะฮะรอบแรกรอบ 2 ข้าม cutscene ไปเลย สุดท้ายนะฮะอันนี้ เกลือเรียบร้อยยับนะ <laughs> ส่วนสุ่มสัตว์เลี้ยงครับคุณผู้ชมจัดไป โอ้จะได้ตัวดีๆบ้างไหมสัตว์เลี้ยงโอ้ได้นิกกี้มานะฮะแล้วก็ตัวโน้ตอันนี้เกลือ เปิดไปเลย อันนี้ก็เกลือโคลอาก็ยังดีนะอันนี้ก็เกลือหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมโอ้โหสัตว์เลี้ยงก็เกลือเหมือนกันเหมือนว่าคลิปนี้จะเกลือยับเลยนะรับไปได้มีอีก5สุ่มได้อีกนะเอาจริงส่วนอันนี้รับไปเลยนะครับจะได้ตัวสุ่มมาอีกส่วน Banner Pass นะคุณผู้ชมรับไปเลย มาสุ่มอีก เพิ่งได้มา อย่างละนิดอย่างละหน่อยจัดไป ตามนั้น ไม่ต้องคิดมาก pick up ไปต่อ ตามนั้น <laughs> ส่วนการปั้นตัวละครใครนะฮะตัวใครเนี่ยมันเป็นตัวกายภาพนะคุณผู้ชมจริงๆก็สามารถเอาของจากตัวละครแทโอเนี่ยมาใส่ได้เลยเพราะว่ามันต้องใส่เป็นเซต cri เหมือนกันเลยนะก็ตามนั้นแหละเดี๋ยวลองหาของดูก่อนเผื่อมีถ้าไม่มีก็ตามมีตามเกิดไปก่อนนะคุณผู้ชมเอาให้มันฟาร์มฝันร้าย 1-1 ได้ก่อนแล้วกันนะโอเคเรียบร้อยผมจัดอุปกรณ์เสร็จมาแล้วนะครับก็ประมาณนี้นี่อาจจะเกลือนิดนึงนะเดี๋ยวค่อยมาปั้นเพิ่มแล้วกันนะคุณผู้ชมลองเอาไปเล่นก่อนตอนนี้อัตรา cri 63% นะฮะสำหรับตัวไค C0 นะอันนี้มันจะเก่งแค่ไหนกันเชียววะเห็นเขาบอกมันเก่งมากนะฮะทดสอบหน่อยละกันทดสอบระบบ <laughs> ฝันร้าย 1-1 ด่านนี้ทีมฟาร์มรูบี้เอายอนฮีออกนะคุณผู้ชมแล้วก็ใส่เป็นไคไปแทนนะฮะอันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเอริละกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าโคลอาผมเนี่ยมีแค่ตัวเดียวเนาะก็ใส่เอริไปละกันประมาณนี้แล้วก็การจัด skill นะครับเดี๋ยวจัดจากต่อสู้ซ้ำละกันเนาะน่าจะต้อง skill นี้ก่อนประมาณนี้ เริ่ม turn ของใครแล้วคุณผู้ชมดูซิว่าเก่งแค่ไหนบึ้ม โอ้โหเอาดี เอาดี อันนี้คือ skill เดียวแรงกว่ายอนฮีอีก <laughs> โคตรเวอร์ อีกรอบหนึ่งบึ้ม โอ้โห สบายสบายคุณผู้ชม C0 เฮ้ย C0 ฟาร์มฝันร้ายโคตรโกง โอเค ผ่าน <laughs> ฟาร์มไหวแล้วครับคุณผู้ชมฝันร้ายนะฮะโอ้โห โกงจริงหยุดก่อนหยุดก่อน โกงจริงผมเชื่อแล้วคุณผู้ชมว่าทำไมเขาเอาไอ้ตัวนี้มาใช้กันนะฮะโกงเกินคุณผู้ชมฟาร์ม1-1คือสบายเลยนะฮะมือใหม่ที่เล่นณตอนเนี้ยแล้วก็ใส่โค้ดอ่ะน่าจะเล่นโค้ดง่ายนะคุณผู้ชมผมจะปล่อยฟาร์มแบบรัวๆเลยนะคุณผู้ชมอยากได้เหวนนะฮะสักวงปล่อยไปเลยฟาร์มรัวๆชิวๆ อันนี้คือของใครเนี่ยผมยังปั้นไม่สุดเลยด้วยนะของยังกากกันเลยแต่มันโคตรเก่งแล้วก็เดี๋ยวเปิดกุญแจหมดเลยครับนี่ 4,000 กุญแจ 5,000 กุญแจนะคุณผู้ชมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยกิจกรรมเนื้อเรื่องมันก็จะมีกิจกรรมใหม่แล้วนะครับคุณผู้ชมซึ่งผมคิดว่าเราควรเล่นนะครับจะมี story นะครับท้าทาย A ท้าทาย B อ่ะเริ่มเล่นเลยแล้วกันคุณผู้ชมเพราะว่ามันสามารถแลกของดีๆได้เยอะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมมาฟาร์มด้วยนะครับในกิจกรรมเนาะจัดสักหน่อยคุณผู้ชมก็จะมีเป็นเนื้อเรื่องของใครนะครับประมาณนั้นเราก็ไม่ต้องปั้นตัวละครใดๆทั้งสิ้นนะครับก็เล่นได้เลยนะครับกดถัดไปเลย จัดไปใช้เวลาให้คุ้มนะคุณผู้ชมเนื้อเรื่องเนี่ยผมข้ามไปเลยแล้วกันนะครับใครชอบอ่านเนื้อเรื่องก็ตอนเล่นเนี่ยก็ลองอ่านได้นะ โหยตัวมันเก่งจริงคุณผู้ชมต้องยอมเขาจริงนะฮะเก่งเกินอ่ะผมเล่น story จนครบแล้วนะครับคุณผู้ชมแล้วเราก็จะได้มาเป็นเครื่องรางผนึกเลคเชอร์นะฮะ 2,000 นั่นเองก็มาแลกของได้นะถ้าจะแลกนะครับแลกได้เลยเนี่ย เพราะว่ามันฟาร์มได้เรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็ท้าทาย A นะครับกดไปลุยต่อนะครับฟาร์มไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมใช้ตัวไหนก็ได้นะฮะแล้วแต่ชอบนะผมจะใส่แทโอมาแล้วกันนะหรือว่าใส่ไข่เดี๋ยวเนี่ยลูกรักใหม่ <laughs> ลูกรักใหม่จริงนะคุณผู้ชมนะใส่ไข่มาแล้วกันนะฮะ ผมน่าจะเล่นจนครบแล้วนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วนะฮะก็ออกมาเลยนี่ตอนนี้ก็เล่นถึงท้าทาย A-6 นะครับแล้วก็ท้าทาย B เนี่ยยังไม่เปิดนะคุณผู้ชมจะเปิดในอีก3วันนั่นเองก็ถ้าเราจะฟาร์มเนี่ยก็สามารถฟาร์มท้าทาย A-6 ได้เลยนะครับก็จะได้รอบละ100นั่นเองฟาร์มครบเนี่ยก็จะได้ใบอันนี้ซึ่งเราสามารถเรียกอัศวินระดับตำนานได้เลยนะโคตรดีนะครับก็เป็นตัวพวกนี้เลยนั่นเองนะ ของดีจัดนะคุณผู้ชมแลกเป็นกล่องกุญแจก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมน่าจะคุ้มสุดนะตอนนี้เพราะว่าเรากำลังฟาร์มอยู่ไงแลกเป็นพวกกล่องกุญแจอะไรแบบนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราก็จะได้มาฟาร์มด่านนี้อยู่ดีนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเนี่ยจะเล่น dungeon พัฒนาต่อแล้วกันนะคุณผู้ชมเคลียร์ให้ตั๋วมันหมดนะคุณผู้ชมคือมันเยอะเกินนะครับต้องรีบๆเคลียร์หมดเนาะเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงว่าอันไหนที่มันขาดบ้างนะฟาร์มที่มันขาดแล้วกันนะคุณผู้ชมเราจะได้เก็บไว้ใช้งานประมาณนั้นอันนี้จะขาดเป็นธาตุมืดนะครับกับธาตุน้ำซะส่วนใหญ่เดี๋ยวฟาร์มเป็นธาตุมืดแล้วกันผมยังเล่นได้ถึงแค่ด่าน7เลย ตัวละครที่ใช้ตอนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคุณผู้ชมบางตัวเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ใส่ชุดนะครับโอเคลองดู ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะคุณผู้ชมฉีดปุ๊บ จบ เคลียร์ <laughs> ไหวชิวปลดล็อกคอนเทนต์ใหม่ครับคุณผู้ชม dungeon ทองนะครับมันไม่ใช่ปลดล็อกอยู่แล้วเลยลุยต่อครับพื้นที่ต่อไป อันนี้ด่านที่8นะคุณผู้ชม บึ๊บเรียบร้อยผ่าน โอเคตัว auto win จัดด่านที่9ครับคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับในด่าน9เรียบร้อยได้ถึงด่าน8นะครับโอเค arena รีแล้วด้วยนะฮะ Rank รีแล้ว แล้วก็จะได้มาเป็นอันนี้เหรียญของผู้ชนะ โอเค สวย เดี๋ยวผมจะลองจัดทีมใหม่ดูใน arena ของรีน่าโอ้โหรีน่ายังขาดของอีก2ช่องนะเนี่ย น่าจะต้องหาเป็นอัตราบล็อกนะครับ เหมือนเดิมเนาะเรียบร้อยรีน่าผมก็จะปั้นไว้ประมาณนี้นะครับมีความเร็วโจมตีด้วยนะคุณผู้ชม แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เราควรจะใส่จะเป็นคางูระนะ ผมจำได้ว่าผมสุ่มไว้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีอยู่เมื่อคลิปที่แล้วนู่นนะฮะก่อนที่มันจะออกไปจำได้ว่ามีอยู่นะคางูระนี่ไงผมมีอยู่นะครับคุณผู้ชมอ่ะติ๊กกลับเข้ามาครับคริสพีดำนู่นนี่นั่นนะครับก็มีอยู่อ่ะเอามาอัปเกรดสักหน่อยตัวสีแดง5ดาว6ดาวอัพเป็น C1 ได้นะครับอัพไปเลย
Plagues my family.
เซอินอัปเกรดได้นะฮะ C1 เช่นเดียวกันอีวานก็อัปเกรดได้นะฮะโอ้โหอีวานนี่คือเป็น C7 แล้วนะคุณผู้ชมจะเป็นดาวแดงโอ้โห
One's going to.
อ่ะเอาไปประมาณนี้คากุระสามารถวิวัฒนาการได้นะคุณผู้ชมวิวัฒนาการไปก่อนเลยแล้วกันเนาะแต่ว่าของใส่ให้ตัวนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยมีแล้วดิแต่ว่าปั้นๆไว้ก่อนแล้วกันเท่าที่ปั้นได้เนาะ อัปเกรดต่อ โอเควิวัฒนาการขั้นต่อไปเนี่ยจะต้องใช้อันนี้เรามีกล่องวัตถุดิบอยู่แต่ว่าเป็นแบบกลางอ่ะเปิดไปเลย แล้วก็แปลงเอาละกันนะคุณผู้ชมได้23ต้องเล่นสักรอบ2รอบนะ เรียบร้อย เป็น6ดาวแล้วครับแล้วก็อัปเกรดไปด้วยนะฮะ บวก5แล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าอัปเกรดขั้นสูงสุดเนี่ยผมยังอัปเกรดไม่ได้นะเพราะว่าตัวละครเนี่ยไม่มีนะครับหรือว่าผมไม่ควรใส่คางูระมาก่อนดีวะเนี่ยใส่ S แทนละกันนะคุณผู้ชมน่าจะดีกว่า ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะอ่ะลองดูครับคุณผู้ชมเล่นในตัวหมดนะฮะ ว่าจะชนะเยอะหรือเปล่าหรือว่าจะแพ้เยอะกว่าเดิมโอ้โหทีมที่เจอ ไม่น่าจะสู้ได้นะเนี่ย ออกแนวโหดเลย อุ้ยแต่ตีทีเดียวเวทวอต <laughs> แทโอปาดปุ๊บ ไหวคุณผู้ชมแบบนี้ เล่น arena ไปเรื่อยๆแล้วกันนะคุณผู้ชมเอาให้หมดเลยเนาะ โอเค ตรา arena หมดแล้วนะครับคุณผู้ชมออกมาเลยไหนดูซิต่อสู้ซ้ำเสร็จหรือยังโอ้โห37รอบอยู่เลยมันสู้นานเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็สงครามเบ็ดเสร็จนะครับตอนนี้ก็รีแล้วเดี๋ยวผมจัดทีมใหม่ก่อนละกันเนาะต้องเป็นทีมใหม่แล้วคุณผู้ชมทีมเดิมไม่ได้เลยนะฮะขอจัดทีมแป๊บหนึ่งผมจะจัดทีมไว้ตามนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสงครามเบ็ดเสร็จนะฮะตามนี้เลยเสร็จออกมา แค่นี้รอมันสู้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็รับของไปด้วยนะอันนี้ยังสู้ไม่เสร็จนะครับไหนดูซิว่าได้อะไรหรือบ้างเนี่ยฮะ ก็จะได้ของมาตามนี้นะคุณผู้ชมได้ตัวละครมาเยอะเลยนะตัว2ดาวตัว3ดาว drop เยอะเหมือนกันนะเนี่ยออกมากิจกรรมตอนนี้รับไปเลย Battle Pass รับไปด้วยนะฮะรับให้หมดโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยละกันนะครับคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะฟาร์มนอกรอบมาแบบเบิ่มๆเลยละกันนะฉะนั้นคลิปนี้ถ้าชอบฝากกันกดไลค์ชอบมากๆฝากกันกด Subscribe และใช่ครับคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปละครับ